สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ปฏิบัติงานภายใต้วิสัยทัศน์ แรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้รับความเป็นธรรมอย่างทั่วถึงและยั่งยืน วันนี้นะคะจะพาไปรู้จักกับแรงงานนอกระบบ แรงงานนอกระบบคือ แรงงานที่มิได้อยู่ภายใต้การคุ้มครองดูแลตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 แบ่งได้ 3 อย่างดังนี้ค่ะ 1. ผู้รับงานไปทำที่บ้าน ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน พุทธศักราช 2553 2. ลูกจ้างทำงานบ้าน ตามกฎกระทรวงฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2555 และ 3. ลูกจ้างในงานเกษตรกรรม ตามกฎกระทรวงแรงงานในงานเกษตรกรรม พุทธศักราช 2557 สิทธิและหน้าที่ของผู้รับงานไปทำที่บ้าน งานที่รับไปทำที่บ้าน คือ งานที่ผู้ว่าจ้างมอบให้เพื่อนำไปผลิตหรือประกอบนอกสถานประกอบกิจการของผู้จ้างงาน หรืองานอื่น ๆ ที่กำหนดในกฎกระทรวง ผู้จ้างงานคือ ผู้ประกอบกิจการซึ่งตกลงจ้างผู้รับงานไปทำที่บ้าน ให้ทำงานที่รับไปทำที่บ้าน ไม่ว่าตกลงมอบงานโดยตนเองหรือโดยผ่านตัวแทน ผู้รับงานไปทำที่บ้าน คือ บุคคลหรือกลุ่มคนซึ่งตกลงกับผู้จ้างงานเพื่อรับงานไปทำที่บ้าน ในวันนี้นะคะเราอยู่กับคุณกัลยามากแสง ผู้รับงานไปทำที่บ้านเกี่ยวกับการทำถุงนิ้วมือยางค่ะ คุณกัลยาทราบไหมคะว่าการทำงานต้องได้รับค่าตอบแทนไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในงานที่มีลักษณะเดียวกัน หรือมีปริมาณเท่ากัน และที่สำคัญนะคะ ต้องได้รับค่าตอบแทนหลังจากส่งมอบงานไม่เกิน 7 วัน และท่านผู้ชมล่ะคะ ทราบไหมว่าการทำงานต้องห้ามหักค่าตอบแทนยกเว้น เพื่อชำระภาษีหรือชดใช้ค่าเสียหาย และที่สำคัญนะคะ การทำงานหักได้ไม่เกิน10%ของค่าตอบแทนในแต่ละงวดเท่านั้น และอีกหนึ่งงานที่เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกันนะคะ ก็คืองานตัดเย็บเสื้อผ้า และนี่คือคุณอารียีโสผู้รับงานไปทำที่บ้านกับครอบครัวค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าการเลิกจ้างจะไม่สามารถทำได้หากงานยังอยู่ภายในกำหนดระยะเวลา เว้นแต่เป็นความผิดของผู้รับงานไปทำที่บ้าน หรือเป็นการเลิกจ้างโดยจ่ายค่าสินไหมทดแทนค่ะ และกรณีที่งานยังไม่เสร็จตามกำหนดระยะเวลา ผู้รับงานไปทำที่บ้านต้องแจ้งให้ผู้จ้างงานทราบโดยเร็วเพื่อขอขยายระยะเวลาการส่งมอบงาน หากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ระวางโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 200,000 บาท จำคุกไม่เกิน 3 เดือน สูงสุดไม่เกิน 1 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ในส่วนของคนทำงานบ้านตามกฎกระทรวงฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2555 ออกตามความในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 นายจ้างหมายถึงผู้ซึ่งตกลงรับลูกจ้างเข้าทำงานโดยจ่ายค่าจ้างให้ ลูกจ้างหมายถึงผู้ซึ่งตกลงทำงานให้นายจ้างโดยได้รับค่าจ้างไม่ว่าจะเรียกชื่ออย่างไรก็ตาม ข้อห้ามที่นายจ้างห้ามปฏิบัตินะคะ ข้อ 1 ห้ามเรียกหรือรับหลักประกันการทำงาน ข้อ 2 ห้ามจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี และข้อ 3 ห้ามล่วงเกินทางเพศลูกจ้าง การจ่ายค่าจ้างต้องจ่ายเป็นเงินไทยเดือนละ 1 ครั้ง ณ สถานที่ทำงานบ้าน ในส่วนของวันหยุด นายจ้างต้องกำหนดวันหยุดประจำสัปดาห์ไม่น้อยกว่า 1 วัน วันหยุดตามประเพณีไม่น้อยกว่า 13 วันต่อปี และวันหยุดพักผ่อนประจำปีสำหรับลูกจ้างที่มีอายุงานครบ 1 ปี ไม่น้อยกว่า 6 วันทำงานค่ะ การเลิกจ้างต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 1 งวดการจ่ายค่าจ้าง และต้องจ่ายค่าจ้างและค่าทำงานในวันหยุดภายใน 3 วันนับแต่วันเลิกจ้างค่ะ
เราไปดูโทษของผู้ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกันค่ะ นายจ้างจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 400,000 บาทถึง 800,000 บาทต่อลูกจ้าง 1 คน หรือจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานโดยไม่มีวันหยุดหรือไม่จ่ายค่าจ้างในวันลาป่วย ต้องระวังโทษไม่เกิน 20,000 บาท
และงานสุดท้ายนะคะคือแรงงานในงานเกษตรกรรมค่ะ 1. การป่าไม้ 2. การทำนาเกลือสมุทร 3. งานที่เกี่ยวกับการเพาะปลูก 4. การประมงที่ไม่ใช่ประมงทะเล และ 5. การเลี้ยงสัตว์ค่ะ เราไปดูแรงงานเกษตรในจังหวัดพัทลุงกันค่ะ สำหรับนายจ้างที่จ้างลูกจ้างในงานเกษตรกรรม ต้องห้ามเรียกหรือรับหลักประกันในการทำงาน ห้ามล่วงเกินทางเพศ ห้ามจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี และต้องปฏิบัติต่อลูกจ้างในงานเกษตรกรรมทั้งชายและหญิงโดยเท่าเทียมกัน และที่สำคัญนะคะ ห้ามหักค่าจ้างเว้นแต่เป็นการหักตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งข้อห้ามนะคะ ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างในงานเกษตรกรรมทำงานยก แบก หาม หาบ ทูลลาก หรือเข็นของหนักสำหรับลูกจ้างเด็กหญิงไม่เกิน 20 กิโลกรัมสำหรับลูกจ้างหญิงและเด็กชายไม่เกิน 25 กิโลกรัมสำหรับลูกจ้างชายไม่เกิน 55 กิโลกรัม และลูกจ้างในงานเกษตรกรรมมีสิทธิ์ลาไม่เกิน 15 วันทำงาน หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุงต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างมากนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หากมีข้อสงสัยติดต่อได้ที่เบอร์ 074-611-958 ค่ะ